เมื่อเราให้ใจใครไป ไม่ว่าคนคนนั้นจะถูกหรือจะผิด แต่ถ้าเราไม่ได้ใจกลับมา เราอย่าเสียเวลากับคนคนนั้นเลย เราไปทำกับคนที่ให้ใจเรามาดีกว่า แด่มิตรภาพที่แสนงาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัตชี่ตา ชาแนลนะคะ ตั้งแต่ดูข่าวน้องชมพู่มานะคะ มีวันนี้นะคะที่มีความสุขที่สุดนะคะ ขอขอบคุณทนายนะคะ ขอขอบคุณจริงๆนะคะที่ถอนตัวนะคะ ขอให้ถอนจริงๆนะคะ แล้วไปทำต่างๆให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไปถอนที่ศาลนะคะ ถ้าเอ่ยชื่อทนายนะคะ ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ คนไทยแทบจะเกือบทั้งหมดนะคะ คงจะไม่ 100% บางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะคะ ว่าเขามีชื่อเสียงมาจากคดีอะไรนะคะ คดีหวย 30 ล้านนะคะ เราติดตามเขามาตั้งแต่นั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งข้อสังเกตนะคะ ว่าทำไมทนายถึงเทจำเลยนะคะ เราจะมาย้อนตั้งแต่ทนายเข้ามานะคะ เราจะไม่ย้อนไปถึงที่ว่าตั้งแต่เกิดเหตุนะคะ เพราะว่ามันทุกคนก็คงติดตามมาแล้ว ตอนที่ทนายเข้ามานะคะ เพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นน่าจะยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะคะ ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ แต่ทีนี้เขาบอกว่ามันมีกระแสมา เขาก็มองไว้แล้วว่าเขาจะจ้างทนายนะคะ เพราะว่าทนายคนนี้เป็นคนทนายที่มีความสามารถและฉลาดนะคะ ส่วนทนายได้ฟังลูกความพูดอย่างนั้นว่าตัวเองมีความสามารถฉลาดและมั่นใจในตัวของเขา เขาก็จะทำงานให้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่สนกระแสนะคะ ทนายเขาบอกว่าเขาไม่สนกระแสว่าจะกระแสจะมาลบหรือจะมาอะไรนะคะ ทนายเคยพูดออกสื่อนานแล้วนะคะว่าถ้าลูกความเขามั่นใจและเชื่อใจในตัวของเขา กล้าที่จะเล่าความจริงทุกอย่างให้เขาฟังนะคะ แล้วเขาก็คือถ้าลูกความให้ใจเขามา เขาก็จะทำให้เต็มที่นะคะ เขาก็จะสู้ให้เต็มที่นะคะ แต่ขอให้ว่าลูกความเขาพูดความจริงนะคะ แล้วทีนี้เรามาสังเกตตรงที่ว่าตอนที่เขาเคยได้พูดว่าถ้าคนคนนั้นให้ใจเขามา เขาก็จะให้ใจกลับไปด้วยความเต็มที่นะคะ ณ ตอนนั้นนะ ถ้าเชื่อใจเขานะคะ แต่ณวันหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดมันมีเหตุที่ว่าไปต่อกันไม่ได้หรือมีเรื่องขัดใจหรือด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานา ในความลับที่คนที่เขาเคยคบหาเนี่ยเล่าให้ฟังเขาจะไม่มาเปิดเผยในที่สาธารณะนะคะ แต่ทีนี้เขาก็ยังรักษานะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ทนายแม้จะรู้มาก แต่เขาก็ยังไม่มาเปิดเผยนะคะ เขาก็จะใช้เหตุผลที่มันว่า ดูดีต่อสาธารณะนะคะ เขาก็คือเราบอกแล้วว่าทนายคนนี้เขาเป็นคนฉลาดและเขาเป็นคนมีฟอร์มเขาเข้ามานี่เขา ลูกความไปเรียกร้องเองนะคะเขาไม่ได้แบบว่าหิวแสงหรือว่ามาอะไรกับแบบไปติดตามพอมีเหตุการณ์นี้เขาเข้าไปเกาะว่าจะมาช่วยคดีนั่นคดีนี้เขาไม่ได้เสนอตัวนะคะลูกความนะคะ สังเกตว่าลูกความไปขอความช่วยเหลือจากเขานะคะเขาเป็นคนมีฟอร์มเขาฉลาดนะคะเราถึงบอกว่าเขาเป็นคนฉลาดมากเลยทนายนะคะเราถึงติดตามเขามาแต่ทีนี้พอเขามาทำคดียาเสพติดเนี่ยคือความฉลาดของเขาเนี่ยเราบอกแล้วว่าคุณฉลาดได้แต่คุณอย่าแกมโกงนะคะถ้าฉลาดแกมโกงนี่คุณจะเสียเลยนะคะคุณทนายพี่บอกไว้เลยว่า อันไหนคือคุณต้องนึกถึงความถูกต้องนะคะและนึกถึงจรรยาบรรณของคุณด้วยเงินนะทุกคนอยากได้เราเข้าใจนะคะเข้าใจว่าเงินทุกคนอยากได้นะคะแต่คุณต้องพูดถึงผิดถูกนะคะผิดถูก ศีลธรรมด้วยนะคะ เอาเถอะค่ะที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่คดีนี้พอมาวันนี้นะคะทนายพี่ว่านะคะคุณตัดสินใจถูกแล้วที่ถอนนะคะ แล้วพี่ก็เชื่อว่าทุกคนนะคะที่ติดตามคดีน้องชมพู่นะคะพอได้ยินข่าวทนายถอนตัวนะคะไม่ว่าจะทางทีวีทางอะไรคนที่ถูกโดนเทนะคะคนที่เคยให้ใจเข้าไปนะคะให้ใจจำเลยไปอ่ะ ที่เขาถอยกันหมดน่ะมีกี่คนไปนั่งนับเลยค่ะว่ามีกี่คนมีแต่คนดังๆทั้งนั้นนะคะโดนนะคะ โดนจำเลยนะคะไม่ได้โดนอะไรนะคะโดนจำเลยค่ะ โดนคุณเนกับคุณเถิกนะคะเทนะคะโดนจำเลยเทค่ะ จะบอกให้นะคะทุกท่าน พี่เข้าใจคุณนะคะคุณทนายนะพี่เข้าใจเลยว่า คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเหมือนหมอปลานะคะ จะไม่เชื่ออะไรง่ายๆ จนกว่าจะได้สัมผัสและก็ได้พบกับตัวเองนะคะ นั่นแหละค่ะคุณถึงจะถอยออกมาแต่ต้องขอบคุณนะที่คุณถอยออกมานะคะขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะและพร้อมที่จะติดตามคุณต่อไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะขอเป็นกรณีนะคะถ้าคุณไปทำคดีที่มันไม่ไอ้นี่ก็ไม่ติดตามนะคะบอกไว้ก่อนที่มันผิดศีลธรรมที่มันไม่ใช่นะคะคุณไปช่วยคนที่เนี่ย ที่ทำผิดน่ะ เราก็จะไม่สนับสนุนนะคะแต่คดีไหนที่คุณช่วยคนที่ เป็นคนดีอ่ะที่ทำดีอ่ะที่ไม่ใช่คนผิดอ่ะ อันนี้เราก็จะสนับสนุนก็จะชมเชยนะคะ ในเมื่อคุณได้ยินกับหูได้ดูกับตานะคะคุณทนายนะคะ เป็นยังไงนะคะชื่นใจไหมคะเนตอบนะคะ นะพี่ว่าคุณลึกซึ้งแล้วแหละคุณเข้าใจแล้วนะคะที่คนทุกคนห้ามคุณนะคะ แล้วคุณก็เสียมิตรภาพไปคุณโดนโจมตีเท่าไหร่นะคะ คุณเห็นไหมคะ เนเป็นไงคะแสบไหมคะ แสบไหมคะแสบเลยค่ะ ขนาดออกสื่อนะคะณวันนี้นะณสุดท้ายแล้วนะณวันนี้นะคะ ก็ยังออกมาพูดว่า ของฟรีมันไม่มีในโลกจริงๆค่ะรู้ไหม จ่ายค่าที่พักค่าเดินทางค่าโน่นค่านี่ค่านั่นโอ้ยบักเนเอ้ยเน เขามาช่วยมึงฟรีน่ะบักเนเขามาช่วยมึงฟรี มึงต้องแยกแยะค่าจ้างก็คือค่าจ้าง นะ ค่าจ้างกับค่าไอ้นี่เขามาช่วยมึงฟรีอ่ะ มึงก็ต้องออกค่าที่พักค่าอะไรค่าเขาเสียเวลามาน่ะเขามาอยู่กับมึงทั้งวันน่ะกี่วันน่ะ มึงจ่ายค่ากินค่าอะไรมึงก็รวมไปสิแต่ทำไมมึงไม่พูดตั้งแต่แรกเล่า อะ ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกมึงแทนที่มึงจะขอบคุณเขามึงไม่ได้จ่ายเงินเขานี่เขามาช่วยมึงฟรีๆมึงก็ต้องออกอันนั้นมันเป็นสิ่งที่มึงต้องออกอยู่แล้ว มึงเคยมีไหมน้ำใจอ่ะให้เขากลับไปน่ะคนที่มีพระคุณต่อมึงอ่ะ มึงคิดได้แค่นี้เหรอกูไม่เข้าใจเลยว่า FC ควายๆของมึงอ่ะ คนที่ติดตามมึงอ่ะ แหมเห็นใจมึงอย่างโง้นอย่างนี้นะโอ้โหกูยอมเลยอ่ะ ว่าพวกนี้มันอยู่ใต้คอนกรีตจริงๆอ่ะมันไม่ใช่บัวสี่เหล่าหรอก มันอยู่ใต้คอนกรีตนะ มันไม่ยอมโผล่มารับแสงรับอะไรเลย คนที่เขาให้มึงนะ มึงบอกว่าคนที่เข้ามาน่ะมาหวังผลประโยชน์ กูไม่เห็นมีใครไป หวังผลประโยชน์อะไรของมึงเลย นะไอเน่ กูเห็นแต่เขาเอาของมาให้มึงเอาเงินเอาทองมาให้มึงจนมึงมีฝาบ้าน มีฝาส้วมอ่ะ มึงต้องคิดถึงจุดนี้ โหมึงดังแล้วมึงบอกว่ามันมีคนมาจะมากอบโกยเอาเพื่อที่จะดังเกาะกระแสมึงอะเหรอ กูยอมมึงเลยเอาตรงๆเลยกูยอมมึงเลย กูไม่เคยเห็นใครหน้าด้านหน้ามึนเหมือนมึงเลยเน่ นะเธอก็เหมือนกันทำหน้าละลิกละลีนะ กูเห็นมึงตั้งแต่มึงสองคนผัวเมียน่ะเต้นใส่กุญแจหมอปลาน่ะกุญแจที่เขาให้มึงไปพักน่ะ กูเห็นสันดานพวกมึงแล้วกูยังโหกูบอก ยังมีคนเห็นใจมึงนะ โหมันเลวเลวได้ขนาดนี้นะอันนี้กูว่าจะไม่ว่าแล้วนะ นี่กูว่าคดีมันเริ่มมาแล้วกูถึงมาเนี่ย เพราะกูรอวันนี้ภาวนาทุกวันเลยว่าให้ทนายอ่ะถอนตัวให้ทนายถอนตัวเพราะกูรู้ว่าทนายตั้มเป็นคนที่ฉลาดนะ เน่มึงเข้าใจผิดนะเข้าใจใหม่นะมึงคิดใหม่นะ กูยอมมึงเลยนะ มึงคิดดูเขาหอบสังขารมาจากไหนโน่นสมุทรสาครน่ะหมอปลาก็หอบสังขารมาจากไอ้เพชรบุรีน่ะ ไม่ได้สักบาท ค่าน้ำมันค่าอะไรก็ไม่ได้แถมมาป้อน อะไรนะกล้วยบวชชีมึงอีกอะทำอะไรให้มึงกินอีกอะ ยังกับมึงเป็นเทวดาน่ะ โห สุดยอดเลยนะมึงอะ ไม่มีคำว่าขอบคุณไม่มีคำว่าไอ้เนี่ย หาว่าเขาจะมาจ้องจับกระแสมาจ้องผลประโยชน์จากมึงมึงคิดได้ยังไงฮะ มึงดูหน้ามึงสิ กูดูสายตามึงอ่ะหน้ามึงก็ยังกับไอ้เนี่ยงูอสรพิษก็ไม่ปานเลยอ่ะมึงอ่ะ นะ เขามาช่วยด้วยความเต็มใจนี่คือเขาให้ใจมึงไปแล้วมึงไม่ได้ให้ใจเขามึงไม่ปกป้องเขาเลย มึงไม่จริงใจกับเขาเลยเขาถึงถอยอ่ะ งานนี้นะทนายนะพี่จะบอกให้นะทนาย นะคุณประกาศแล้วนะคุณต้องถอนจริงๆนะคุณไปทำให้มันถูกต้องนะแต่พี่เห็นคุณกักแล้วนะไอ้ไม่ใช่คุณหรอกทีมของคุณน่ะโฆษกของคุณน่ะ กักไว้อยู่นะ อย่าให้เขาอย่านะพี่จะบอกให้นะอย่าให้เหมือนกับที่เขาโซเชียลเขาและคนที่เขากระพือกันว่า โกงค่าตัวโกงอะไรนะนะทนายนะ พี่จะบอกนะ คุณถอนนะพี่ดีใจมากเลยนะพี่มีความสุขมากเลยอะ คุณได้เรียนรู้แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง ขนาดคุณยังบอกว่าคุณพูดไม่ออกเลยอะคุณได้ยินแล้วคุณพูดไม่ออกเลยอะนะเขาบอกให้คุณหนักแน่น <laughs> เขาจะเอาแต่ผลประโยชน์ของเขานะคนสองคนผัวเมียน่ะ แต่ก่อนดูนะเป็น ดูซื่อๆดูน่าสงสารนะ นะ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จน่ะ เล่นละครได้บทดีมากเลยได้แตกเลยนะ อินมากเลยนะคะ ดีบทแตกค่ะนะเน จะบอกให้นะเดี๋ยวฉันจะมาจัดการแกนะ จะด่าทุกวันแหละจะด่าไปนะคะจะด่าจนแบบว่า FC พ้นมาจากคอนกรีตอะ จะบอกให้ ขนาดบอกว่า รอให้คดีมันได้นี่ก่อนนะไอ้พวกที่ไอเชียร์มันเย้งๆอ่ะพวกยูทูบเบอร์อ่ะ ไม่ผิดอย่างง้นอย่างนี้ตัดสินแทนศาลเลย ตำรวจเขาทำงานเขาทำงบประมาณไปเท่าไหร่เขาลงทุนไปเท่าไหร่นักวิชาการไม่ใช่มีแต่แค่ตำรวจน่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆน่ะเขาลงไปอ่ะ หมดงบประมาณไปแค่ไหนมึงเชียร์เชียร์เชียร์กันไม่ลืมหูลืมตาเลยพวกมึงอ่ะ นะ แทนที่มันจะหยุด ก็รู้แล้วว่าใครเป็นผู้ต้องหาใครเป็นจำเลยมันจะถึงขั้นขึ้นศาลเป็นจำเลยแล้วนะ จำเลยก็คือหมายถึงว่าคนที่ทำผิดนะไม่ใช่จำเลยสังคม อันนี้มาขึ้นสู่ศาลแล้วนะคะจะบอกให้ แล้วไปบอกว่าเขาไม่ผิดไม่ผิดศาลตัดสินหรือยัง ยังไม่ตัดสิน นะ เป็นบ้ากันไปแล้วใช่ไหมคะเป็นบ้ากันไปแล้ว นะ ขนเงินขนทองโอนให้เขาไม่มีใครเขาอิจฉาหรอกค่ะคุณโอนมาให้หมดเลย นะ คุณรู้ไหมว่า เด็กคนนึงตายน่ะ ถ้าเกิดไปเกิดกับลูกหลานของคุณน่ะ คุณจะทำยังไง ฮะ ถ้ามีคนมาโห คนเห็นใจทั้ง ทั่วประเทศน่ะ คนเห็นใจจำเลยเป็นจำนวนมากเลยอ่ะ คนเห็นใจคนผิดน่ะ อันนี้ผิดนี่ไม่ใช่สังคมประณามนะ ไม่ได้ว่าเขาไอ้นี่นะ หลักฐานนะคะ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ก็ให้เขาไปสู้ในศาลก่อน พวกคุณถึงค่อยไอ้นี่ มันมีคอนเทนต์อื่นที่ทำนะ ไม่ต้องอวยมันก็ได้ ไม่ต้องขนเงินขนทองไปให้มันก็ได้ โน่นนะถ้าคุณจะทำบุญจริงๆน่ะ เอาเงินไปซื้อเครื่องช่วยหายใจน่ะ พวกคุณจะได้ใช้จริงๆอ่ะ ก่อนจะสิ้นใจอ่ะ ให้โรงพยาบาลไม่ดีกว่าเหรอ ฮะ ยังจะได้บุญกว่านะคะ ช่วยชีวิตคนน่ะ ช่วยต่อลมหายใจอ่ะ ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ไม่ดีกว่าเหรอ ที่มันขาดแคลนอ่ะ นะ ตอนนี้มันก็รวยมัน จนแบบมันเก่งจนแบบมันปีกกล้าขาแข็งที่จะพร้อมที่จะแทงทุกคนได้แล้ว มันไม่ได้แคร์เลย ทุกคนต้องมาแบบ มาสยบอยู่ใต้มันน่ะ อยู่ใต้บาทามันอยู่ เห็นไหม ถ้าทำคอนเทนต์นะ มีไหมล่ะ มันให้ทำฟรีไหม กล้าสาบานไหมว่ามันให้ทำฟรีอ่ะ ต้องให้โน่นให้นี่มันใช่ไหมล่ะ จะบอกนะคะ คนที่เชียร์นะ คนที่เชียร์ฝั่งจำเลยอ่ะ นะ คุณเอาไปคิด คุณคิดไม่ได้ก็เอาให้มันไปให้ตายไปกับความคิดของคุณนั่นแหละ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เดี๋ยว จะมาพูดต่อนะคะ EP ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น EP แรกนะที่มาจับเพราะว่าคดีมันเริ่มจะนี่แล้ว เพราะว่ารอเวลานี้มานานแล้วว่ารอให้ทนายนะคะ ถอนตัวนะ ภาวนาทุกวันเลย นะคะ ต่อไปนะคะ ทนายนะ พี่จะจับตาดูคุณทั้งทีมนะ จะกลับมาหรือเปล่า ถ้ากลับมาเสียหมาเลยนะคะ นะ ถ้ากลับมาพี่จะมาด่าเลยนะ บอกให้ ตอนนี้พี่ต้องขอบคุณนะ พี่ขอชื่นชมพวกคุณนะ ที่ยอมถอยนะคะ ที่รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรนะคะ นะ ถึงคุณจะไม่พูดความจริง แต่พี่ก็รู้ว่ามันอะไรคืออะไรนะ แต่ดีแล้วที่คุณไม่มาพูดให้ฝั่งหนึ่งเสียหายนะคะ ก็ถือว่าได้รักษาคำพูดของตัวเองนะคะ คนเรานะต้องรักษาคำพูดของตัวเองนะ ถ้าคนที่ไม่รักษาความพูดของตัวเองไม่ใช่คนนะ จะบอกให้ นะคะ ศักดิ์ศรีนะคะ ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้แต่มันเท่นะ น้องทนายนะ พี่จะบอกให้นะคะ คุณรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของคุณไว้นะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลย คุณพูดอะไรคุณก็ต้องทำตามอย่างที่คุณพูด คุณถอนก็คือถอนนะคะ ต่อไปนะคะ EP ต่อไปนะคะ ดัชชิตาจะมาพูด คือจะมาจับตาดูแหละ จะจับตาดูทนายว่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะ ทนายคนไหนที่ออกมานะคะ ที่ออกมาพูดให้สังคมมันบิดเบือนนะคะ ให้กฎหมายมันบิดเบี้ยวไปนะคะ พี่ก็จะมาพูด พี่ก็จะมาวิเคราะห์ มาพูดว่าทำไมคุณถึงมีความคิดอย่างนั้นนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่านะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดัชชิตาด้วยนะคะ ต่อไปดัชชิตาก็คือจะจับจ้องทนาย เพราะว่า รอเวลานี้มานานนะคะ ว่าจะมาพูดเรื่องน้องชมพู่ จะมาพูดก็ต่อเมื่อทุกอย่างมันชัดเจนนะคะ แล้วก็พอเห็นทนายมาเป็นใคร เราก็หนักใจอยู่นะ เพราะว่าเราก็ภาวนาทุกวันแหละ ว่าขอให้เขาถอนตัว ขอให้เขาถอนตัว ขอให้น้องชมพู่มาช่วย ทุกอย่างเลย ภาวนาทุกวันเลยนะคะ สุดท้ายคำภาวนาของเราก็เป็นจริงนะคะ ว่าสุดท้ายเขาก็ต้องเจอนะคะ ยังไงมันก็ต้องเจอ เพราะว่าเขาบอกว่ามันดูไม่นานหรอกค่ะ ดูไม่นานหรอก คนเราอ่ะไม่ต้องดูนานนะคะ พอเจอแล้วก็ถอยดีแล้วนะคะ มันจะได้ไม่เกิดความเสียหายเยอะมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปเอาชนะนะคะ ศักดิ์ศรีกินไม่ได้แต่มันเท่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมดัชชี่ตา ชาแนลนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ